องค์นี้เท่าไหร่คะ
อ๋อสี่หมื่นครับน้อง
ลดหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ลดไม่ได้เลยสี่หมื่นเลยน้อง
สักสามหมื่นได้ไหมคะ
สามหมื่นเหรอ
ใช่หนูจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ป้าค่ะ
เดี๋ยวพี่ถามหุ้นส่วนพี่ก่อนนะ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลพี่เอ เออพอดีมีน้องเขามาต่อพระที่เราซื้อมาด้วยกันนะพี่รูปถ่ายอ่ะสามหมื่นอ่ะ โอ้ยพี่จะถามทำไมผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ก็เลยพี่จะถามทำไมโสดพี่โสดอ่ะ จะขายเปล่าพี่เขาต่อไปสามหมื่นอ่ะ อ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะ ก็ครั้งก่อนพี่แจ็คมาต่อไว้สามหมื่นสองไม่ไม่ขายอ่ะ โอ้พี่นี่ตลอดเลยนะ ขายน้องเขาสามหมื่นเอาโอเคโอเค
สามหมื่นใช่ไหมคะ
อ่ะสามหมื่น
โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูจ่ายเงินสดนะ
อ่ะ
นี่นะคะ
โอเคโอเค
อันนี้พี่ประกันให้หนูใช่ไหม
โอ้ย น้องพี่เป็นคนมีชื่อเสียงนะ
อ่ะโอเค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 ค่ะ
ไม่ถามประกันทำไมอ่ะพี่ขายพระแท้
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเนมเป็นไง
อ่ะสวัสดีครับพี่
ขายดีไหมครับเนมวันนี้
พี่ขายไม่ค่อยดีเลยเงียบจัดเลยได้ตังค์แปดเก้าแสน
โอ้นี่ขนาดเงียบนะเอาแล้วลูกที่วันนั้นต่อไว้สามหมื่นสองไม่ได้เหรอ
อ๋อผมขายไปแล้วครับ
โอเคครับเฮงๆครับเนม
ครับพี่ขอบคุณครับพี่